บัติเด้อจ้าเด้อ อยู่กับธรรมชาติไปนั่งฝึกนั่งโยคะให้มันมีลมโกรกเข้ามาเย็นเย็นสบาย อยู่จนว่า เอ่อ เจ้าอะสิฟื้นฟูร่างกายเจ้าได้ เจ้าจั่งกลับมาเฮ็ดงานเด้อจ้าเด้อ หากว่ามี เอ่อ เจ้าอยู่ในตำแหน่งใหญ่เนาะ อยู่ในระดับ ระดับราชินีก็ต้องมี เอ่อ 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 รองผู้จัดการดูแลอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ เอ่อ ต้องมีคนที่เจ้าไว้ใจอยู่แล้ว ดูแลให้ใน ในสาย เอ่อ ในบริษัทของเจ้า ในสายงานที่เจ้าเฮ็ดในขณะนี้ ในเวลานี้เนาะจ้าเนาะ หากนั่นล่ะจ้า หรือบ่ซั้นอาจก็สิ ก็บ่รู้สิว่าจั่งใดก็ หนูก็ดาย เนี่ยเจ้าเป็นคนที่มีเงิน มีเงินเก็บแล้วในขณะนี้เวลานี้ แต่ว่าบ่มีความสุข ผิดหวัง ผิดหวังเรื่องคนรัก บ่มีความสุข ให้พักผ่อนเด้อจ้าเด้อ เอ่อ ต้อง เจ้าต้องไปฟื้นฟูร่างกายของเจ้าในที่ธรรมชาติเด้อจ้าเด้อ นี่มันขึ้นเห็นบ่ มันเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนี่ สเต็นนี่ เอ่อ เจ้ามัก เอ่อ อยู่กับสัตว์ มันสิเฮ็ดให้เจ้าผ่อนคลายจ้า เอ่อ หรือว่าสิไปทะเล ไปเขาก็ได้จ้า หม้องที่เจ้าเคยไปกับแฟนก็ได้ เอ่อ หรือว่าหาก หาหม้องไปแล้วเจ้าเคย เอ่อ เจ้าคิดเรื่อง เอ่อ เพิ่น หากไปเคยไปหม้องนี้แล้วคิดว่า เอ่อ สิคิดฮอดเพิ่นก็ไปหม้องใหม่ก็ได้จ้า หม้องใดก็ได้ที่ เอ่อ เจ้าบ่เคยไป ไปอยู่กับเพิ่น เคยไปเที่ยวกับเพิ่นน่ะ เออ คือเราสิบ่ต้องคิดถึงเขาหั้นล่ะจ้า เออ เว้าให้มันแล้วซะ